หายไปไหนหมดครับ ไม่มีคนอยู่หน้าบ้านไม่ได้คนเดียว เฮ้ย เห็นแต่มอไซค์จอดคนหาย719อยู่นี่มอไซค์ เออวะ เห็นแต่มอไซค์กับรถยนต์ หน้าบ้านนี่มีคนเลยเห็นแต่ร้านข้างๆอยู่นะ โอ้ กับข้าวมาแล้วครับ อ๋อ กับข้าวมาแล้วแต่คนข้างๆหายหมดเลย เอาสวยยิ้มให้ มีสาวยิ้มให้อยู่ เห็นถ่ายคลิปมีสาวยิ้มให้อยู่ <laughs> แต่สาวเรียกเราว่าลุง <laughs> ดีแล้วมันไม่เรียกตา เรียกลุงพอรับได้อยู่เรียกตาได้จบเลยครับ โอ้ย ข้าวมาแล้ว อะ ตา เรืออยากอะ ข้าวมาแล้วถนนนี่มีงานเนอะ น้ำไม่ไหลวันนี้ครับ ขาด เอ้ย มันพากันไปไหนไม่รู้ไก่อะ หายเลยเนี่ย ไหนครับ ไม่ไปไหนไม่รู้พาช่างก็หายไปเนี่ย
ไก่ไปไหนเงียบเลย
เนี่ยช่างมาแล้วไปซ่อมรถคนหนึ่งคนหนึ่งไม่รู้ไปไหน แย่เลยวะ
ไม่เป็นไร
ฮะ ซ่อมรถอะไรไม่รู้เห็นไปคนหนึ่งไปตอนเที่ยงก็แต่เช้าแล้ว
ไกลอ่ะ
ไปคนหนึ่งไอ้ไก่อยู่เนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้วหายไปกับช่างไม่รู้ไปทางไหนคนหนึ่ง มันไม่อยู่หน้าบ้านอ่ะได้งานหรือไม่ได้งานกับแป๊บเดียวอ่ะ
ปลาปิ้งมันสุกไหมเมื่อเช้าน่ะ
ฮะ
ปลาปิ้งสุกไหม
สุกอยู่ครับ
ไอ้ ปลาบ้านนั้น
นั่นแหละกินไปตัวหนึ่งแล้ว
กินไป
กินไปตัวหนึ่งแล้ว
หม้อไม่ใหญ่
ฮะ
หม้อไม่ใหญ่
มันไม่ค่อยมีปลาดอก
นั่นแหละ ปลาบ้าน
ปลาบ้านเราไม่ค่อยมีแต่ปลาเลี้ยง
หายากนะ
ปลายาก
ปลาบ้านกินแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับ ถ่ายให้เห็นแต่หม้อนะ
มันขายโลละ 100
โอ้ดูเบอร์หม้อก่อน
โอ้หม้อใหญ่วะ
โอ้ใหญ่แต่หม้อ
ไก่
ไม่ปลาบ้านกินแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับ เปิดดูได้มีอะไรเดียวนี้
จะทอดแล้วก็กินไม่ได้อีก
ไม่ปลาบ้านกินแป๊บเดียวก็รู้แล้วรสชาติมันไม่เหมือนกันโอ้มาระอันนี้
เอามาละ
ข้าวด้วยข้าว
อะไร
ขาหมู
อันนี้ได้อยู่
ใส่ใบมะขามอ่อน
ครับขาหมูไว้ขาอ่อนได้อยู่
โอ้
มาระกินบ่อยแล้ว นี่พะโล้ไม่ไหวเลยไก่ ตัวเนี่ย อันนั้นอะไรเนาะ
อันนี้ปลา
โอ้
จะผ่านไหม
ไม่ผ่านผม
หลายหม้อเนาะ
คนอื่นผ่านอยู่แต่ผมกินไม่ได้ แค่อะไรไม่รู้นั้นอันนี้อะไร
วันนี้มีแต่หมูกับปลาน่ะ
มีแกงฟักหมู
นี่ปลาทอดเหรอปลานึ่งเหรอ
โอ้
ปลานึ่ง
แรง
อ๋อปลาอร่อยอยู่
นี่ก็ปลาทอด
ปลาไว้ขายก่อนมันไม่ได้ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
แล้วก็จะไปกินแค่
ผมหมดสภาพอยู่
แพ้แพ้
ลองไปก่อนใจเย็น
แกงปูกินไปไหมแกงปู
นี่อะไร อันนี้ผ่านไปนี่กินเป็นอยู่แต่ไม่ผ่านผม
ไม่ชอบ
ชอบแต่ไม่ผ่านร่างกายเราไม่ได้
ร่างกายเราเมื่อเช้า รู้ไหม
กายไม่ได้
ตีหนึ่งโอ้เกือบตายเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้นั่นแหละ
เกือบไปรอด
ต้องระวังครับ
กินอะไร
เอ้ยทอดอย่างนี้น่ากินอยู่ดิ
กินอะไรวะเมื่อเช้า
4 ตัวกำลังสวยเลยเนี่ยต้อง8 ตัวนะกำลังดี
ทำเยอะไม่ไหว
ไม่ทอดขนาดนี้ไม่ต้องราดอะไรกำลังสวยอยู่ เอาไว้ให้ตัวหนึ่งแล้วกัน ปลาทอดอ่ะ ไม่ต้องราดอะไรนะ
ใครมาถามยาก
ไหน
เติมมาอีกก็ได้นะไป
แล้วบอยไก่ไหมบอยไก่อ่ะไม่ต้องเถิบแล้วไว้งั้นแหละ ค่อยมาวางอีกโต๊ะหนึ่ง
ยะ
ให้มันสะอาดเลย
ก็มานี่นี่ได้มา
ครับ ไม่ค่อยมาวางอีกโต๊ะหนึ่งเดี๋ยวค่อยยก น้ำไม่ไหลเด้อ
เป็นไร
ไม่รู้ไม่ไหลในเช้า
ซ่อมมั้ง
ข้าวบ้านนู้นก็ไม่ไหลนะ
แต่ข้างมันไม่ได้ใช่หรอก
ไม่เผื่อฉุกเฉินนู่นน้ำมัน
นี่ไม่ได้ใช่
ครับ ข้าวมาแล้วครับวันนี้ เอ้ยไม่มีงานเมื่อวานงานก็เยอะเกินเฮ้ยไปไหนมาเลย โอ้ยไปกินโค้กทำไมกินข้าวนี่ มีทั้ง3 คนมีใครอยู่ในร้านสักคน แมวไปไหนวะ งานนี่งานฉับฉวยจะได้เงินไม่ได้เงินแค่5 นาที เมื่อวานตั้ง2 ทุ่มปล่อยเสร็จ
กี่คันวะ
วาน2 คันเองเดี๋ยวมันยากยกคลาสเหรอ
งานยาก
ยกคลาสนั้นยากครับคลาส แต่ผมยกไม่ยากเท่าไหร่หรอก มวยถ่ายคลิป เลยยากอะ แต่ช่างนั้นเคยยกกับผมรอบหนึ่งแล้วไอ้ช่างตัวใหญ่อะ มันก็เลยไม่ยากเท่าไหร่ น้ำไม่ไหลวันนี้เงียบกริบ
เหลือน้ำค้าง
เลย
แบ่งกันคนละ2 ตัวย่า2 ตัวอาจารย์2 ตัว
อ๋อ
พี่2 ตัว
<laughs> ย่างอร่อยอยู่ปลาต้องกินอย่างนั้นเลยครับ ผมไม่กล้าใส่น้ำปลาให้ไหน
แล้วมันใส่ดอกเข้มแล้ว
ใส่เกลือไปแล้ว
ไม่กลัวรสชาติมันเสีย ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะอร่อยเลยไหม ข้าวมาแล้วครับกับข้าววันนี้มีเยอะโอ้วันนี้เต็มเบียดเลยวะ วันนี้ทำเยอะผิดปกติเหรอ
ฮะหม้อใหญ่
ทำเยอะ ฮะ
หม้อใหญ่ที่สุด
หม้อใหญ่ๆด้วยวันนี้โอ้เต็มเลย
ใหญ่
เดี๋ยวนี้ใส่ใจครับ
ข้าวบ้านค่างวดรถไง
แต่ก่อนผมชอบกินไอ้มะระนะหลังๆไม่รู้เป็นไรเบื่อ
ไหนจะค่าบ้านไหนจะค่างวดรถ
ธรรมดา อย่าพูดเรื่องนี้เลยเครียด จ่ายค่าไฟไปแล้ว
ไปยังไม่ถึงมาเลยที่บ้านยังใช้ไม่ได้
ไป700 กว่าบาท 800
ใจดีมั้ย
ฮะ
ใจดีมั้งค่าไฟไหม
โอ้ มันไม่มีหรอก ไฟไงก็ต้องจ่ายอะค่าไฟค่าน้ำ
เดี๋ยวแล้วพักก่อน
ข้าวมาแล้วครับ พร้อมขายแล้วบ่าย 2ว้าว ข้าวไม่มีงานวันนี้แต่มีข้าวกินครับวันนี้ โอ้มีเยอะครับ มีปลาทอด พริก อันนี้ ขาหมูอันนี้ปลานึ่งครับ นี่อะไรนี่ไม่ได้ดูเมื่อเช้า เขาเรียกแกงอะไรไม่รู้ใส่มะละกอครับ เรียกไม่ถูก
แก้วเหยียบ
ใส่ล็อกเท้า
ก็เหยียบเศษแก้ว
เสร็จแก้วมันไม่กินขาเราหรอก
เออ
มาห่วงไอ้คนไม่ใส่รองเท้าไอ้พวกใส่หมวกเอ้ยพวกขี่มอไซค์ไม่ใส่หมวกก็นอกไม่ห่วงมันเนี่ย
ล้นเลยไหมแม่ขยับมาหน้าเลยมั้ย
ตัวไหนไอ้ล้นล็อก
เดี๋ยวไอ้อ้วนโวยวาย
โยนไป
ไอ้อ้วนไม่ขายแล้วมันไปไหนแล้วไม่รู้ไปยัง
มันวุ่นวายทำไมจอดมา
<laughs> ข้าวกับข้าวมาแล้ว
เข้าบ้าน
โอ้หน้าแรงแล้ว
แล้วใจเย็น
เงิน YouTube ออกได้เฉพาะเสียค่าไฟ
ไอ้กี่บาท
ไอ้ส่วนต่างหายได้100 ดอลลาร์ไง เขาจ่ายค่าไฟให้700 กว่าบาท
ได้3,000 กว่าอยู่
ไอ้ส่วนต่างหายนี่ยังไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า <laughs> บัญชีอยู่เขา
ค่ากด
ไอ้เราจะเปลี่ยนบัญชีก็สงสารเนาะไปงั้นแหละ
อ๋อไกลบ่
อยู่กับแบงก์ก็ ลุยไก่ เพื่อขาดเหลือเนาะโอ้ยเงิน500สำคัญนะเวลาไม่มีอ่ะ ไอตอนมีเงินหมื่นไม่สำคัญหรอก เวลาไม่มีไอ้500เสียค่าไฟเนี่ย ทรมานมากเลย
พูดลาย
เอาจริงครับเวลาไม่มีอ่ะ1,000เนี่ยโอ้
อยู่จริงบางทีค่าน้ำยังผัดแล้วผัด
ครับน้ำ300 บาทเองอ่ะบางที
น้ำเยอะ
ไอตอนมีเป็นหมื่นเราก็ใช้อ่ะแต่ตอนต้องการ แค่1,000จะให้ครบ5,000อ่ะจ่ายงวดรถนี่โอ้ ทรมานครับ ข้าววันนี้พอวันนี้ไม่น่าจะได้งวดรถอ่ะต้องอีก2 วัน <laughs> ถึงจะได้ ฟึบ ทำเป็น ใส่งวดรถข้าว ทำเป็นหลบหน้าหลบตากล้องผมอย่าไปหลบเลยหลบยังไงไม่พ้นหรอก แต่ผมไม่เคยพูดถึงด้วยอย่าแต่ติดหมด อย่าหวัง ไอ้กล้องวงจรปิดอะไฟไม่เคยสว่างอะเมื่อวานสว่างโอ้พวกนั้นตกใจหมดเลย เอามีกล้องเลยพี่เออกูบันทึกมาไม่รู้กี่เดือนแล้ว <laughs> แต่ไม่เคยสนใจเออ นั่นแหละข้าวมาแล้วครับ